ครับสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะแสดงการพิสูจน์ทฤษฎีทางด้านบูลีนนะครับ โดยใช้ axiom ที่เคย พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ครับเริ่มแรกนะครับทฤษฎีนี้ครับ idempotency นะครับ theorem นะครับ ชื่อก็ดูนะครับ ดูยากดีนะฟังดูแล้วนะครับแปลไม่ออกว่า หมายถึงอะไรนะครับ ทฤษฎีก็ง่ายนะครับเขียนแค่นี้ครับเขียนว่า A and กับ A นะครับ ได้ A นะครับ นะ ซึ่งมันก็จะมีตัวที่คู่กันกับมันนะก็คือการ OR ถูกไหมครับ A OR A นะครับอันนี้ก็ได้ A เหมือนกัน นะครับ0 OR 0ได้0 1 OR 1ได้1นี่เป็นต้นนะครับ ก็มาดูการ proof นะครับว่ามันจริงยังไงนะครับนะ ก็ขอเขียนกลับมานิดนึงครับนะเขียนกลับมานิดนึงว่าอันนี้ A นะฮะเท่ากับ AA นะครับทฤษฎีนี้นะครับกลับด้านกันได้ถูกไหมครับ ก็เริ่มต้น proof นะครับเขียนอย่างนี้ครับเขียนว่า A นะครับ เท่ากับ A and 1นะครับ อันนี้นะครับมันใช้ axiom นะครับตัวที่2นะครับ เรื่องของ identity ถูกไหมครับ นะ เสร็จแล้วนะครับมันก็เขียนต่อนะครับว่า A เนี่ยนะครับ ตัว1ตัวนี้นะครับมันก็1ตัวนี้สามารถที่จะกระแตะออกไปนะครับกลายเป็น A OR กับ A bar ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ axiom ตัวที่5ถูกไหม complement นะครับ element นะครับ เสร็จแล้วเราก็กระจายนะครับใช้การ distribute เข้าไปนะครับนะ ก็เป็น A A นะฮะ OR กับ A A bar นะครับอันนี้ก็เป็น axiom การ distribute นะครับ distributive นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็เขียนต่อนะว่าอันนี้ก็เท่ากับ AA นะ OR กับตรงนี้ครับตรงนี้ได้0นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ complement element นะครับ นะเรื่องของ complement element นะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องของการ and นะครับไม่ใช่อันบนนี้ตอนที่ใช้ตอนนี้เป็นเรื่องการ or นะครับ จาก1เนี่ยกลายเป็นก้อนนี้นะครับ ก็ใช้การ or แต่ว่าเนี่ยอันนี้จากตัวนี้เป็นก้อนนี้ใช้การ or ใช้การ and นะครับ ใช้ axiom เดียวกันแต่ว่าคนละอันกันนะคนละซี่กันนะครับซี่การ or ซี่การ and นะครับนะ ต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเท่ากับนะครับ AA นะครับ อันนี้ก็ใช้เรื่องของ identity นะครับ identity นะเพราะว่าอะไรก็ตามที่มัน OR กับ0มันก็ได้ตัวมันเองนะครับ ก็สรุปว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงถูกไหมครับนะฮะเริ่มต้นที่ A นะครับ แล้วก็ proof ไปเรื่อยสุดท้ายก็ได้เป็นอะไรเป็น AA จริงๆนะครับ มันเขียนว่า A เท่ากับ AA จริงๆนะครับ